ก็จอดไว้นานเนาะเสือภูเขาจอดไว้หลายปีไม่รู้ว่า มันจะสูบลมขึ้นไหมเพราะยางมันแบนมากเลย นะวันนี้ ถึงเวลาที่จะต้องเอาออกมาสูบลมแล้วปั่นจักรยานออกไปบ้างละ ซอยเองไม่รู้ว่า เอาออก ทิ้งไปหลายปี เหมือนมันไม่มีความหมายเลยเนาะ ใส่จะได้ซ่อม ออกมาก่อน เยอะมากของ ก็ ล้างความสะอาดเนาะเดี๋ยวลองไปปั่นดู สูบเสร็จแล้ว นะครับ เดี๋ยวลองดูดีกว่าไม่รู้ว่ามันจะลมรั่วอีกไหมแต่เห็นได้ยินเสียงตอนใส่ลมตอนแรกแต่ตอนนี้ก็เงียบไปแล้วเดี๋ยวเราไปปั่นไปหน้าปากซอยดีกว่าเออก็พอปั่นได้เนาะ เดี๋ยวจะปั่นไปตลาดนะวันนี้เดี๋ยวลองดู นี่เรากำลังปั่นจักรยาน ไปข้างหน้าเนาะ เดี๋ยวเรา ก็ไม่มีอะไรนะเราไปปั่นดูก็น่าจะโอเคละ ไปเดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆ ข้างหน้ากันอยู่ณตลาดแล้วนะก็มาถึงแล้วที่หมาย ร้านดอกไม้นะครับพรุ่งนี้วันพระ เดี๋ยวเราแขวนจักรยานกลับไป นะ